งานนิยามศัพท์ของบอร์ดเกมเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนบอร์ดเกมในความเข้าใจของทั่วไป คือบอร์ดเกมในความเข้าใจทั่วไปก็คือเกมอะไรที่เป็นบอร์ดอย่างเช่นหมากรุกก็เป็นบอร์ดเกมหมากฮอสก็เป็นบอร์ดเกมหรือที่คุ้นที่สุดเลยเนี่ยถ้าพูดถึงบอร์ดเกมมาให้พูดถึงบอร์ดเกมมา2เกมเราจะนึกถึงเกมอะไร งูตกบันไดกับเกมเศรษฐีถือว่าเป็นบอร์ดเกมทั้งหมดเลยนะ แต่นั่นไม่ใช่คำนิยามศัพท์บอร์ดเกมสำหรับงานวิจัยงานศึกษาที่นี้ที่ผมใช้แค่เริ่มต้นก็โดนด่าแล้วเพราะว่าคนก็นึกว่าจะทำให้ผู้สูงอายุติดเกมพอพูดถึงเกมก็จะไปนึกถึงเกมออนไลน์เป็นการมอมเมาตรงนั้นที่จริงบอร์ดเกมสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยหรือบอร์ดเกมในความหมายเชิงการศึกษาเนี่ยมันจะเป็นเกมกระดาษที่ถูกดีไซน์มาเพื่อกระตุ้นเรียกวัตถุประสงค์เฉพาะทางจะมีแบ่งประเภทเพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ก็จะเป็นเกมประเภทหนึ่งซึ่งแบบ open มากมีรูป abstract มีรูปอะไรต่างๆแล้วก็ใช้ game design ในการออกแบบว่าทำยังไงให้คนเล่นเนี่ย มีความคิดสร้างสรรค์อย่างเกมที่ได้รับรางวัลซึ่งทางสมาคมเนี่ยเอามาใช้ให้ผู้สูงอายุเล่นด้วยเนี่ยชื่อเกม Dixit Dixit เนี่ยจะเป็นเกมที่ได้รางวัลคือจะเป็นภาพที่แบบมันตีความได้หลายอย่างภาพสวยๆตีความได้หลายอย่างแล้วก็แจกทุกคน6คน7คนที่เล่นไปสมมุติเล่น6คน6คนจะได้ภาพ5ใบที่แต่ละใบมีความแตกต่างกันสมมุติ ผมเป็นคนเริ่ม1ใน6ผมจะต้องพยายามยังไงก็ตามที่จะดูภาพในมือเนี่ยว่ามีภาพไหนที่จะสามารถให้คำใบ้ ไปแล้วเนี่ย ทำให้5คนที่เหลือเนี่ยมีทั้งคนทายผิดและทายถูกแล้วคิดยังไงจะคิดสร้างสรรค์ยังไงให้มีทั้งคนทายถูกและคนทายผิดเนี่ยยกตัวอย่างเกมหนึ่งที่เขาได้รางวัลเป็นเกมที่เล่นง่ายๆแต่ว่ามันฝึกสมองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันได้สังคมที่จะมีงานเกมประจำปีนะฮะอยู่ที่เยอรมันจัดทุกตุลาอยู่ที่เมืองเอเชียนจะเป็นผู้พัฒนาเกมที่หลักๆจะเป็นจากเยอรมันจากอิสราเอลจากสเปนเนี่ยจะเอาเกมใหม่ๆของบริษัทตัวเองมาโชว์บอร์ดเกมเฉพาะบอร์ดเกมมาโชว์ซึ่งบอร์ดเกมเนี่ยมันไม่สำคัญแค่ผู้สูงอายุนะฮะถ้าคุณไปงานเอเชียนะหรือว่าไปได้เห็นสัมผัสบอร์ดเกมเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมเด็กเยอรมันมันถึงคิดวิเคราะห์ได้เก่งนักอิสราเอลด้วยเพราะว่าทุกเกมที่เขาออกมาให้เด็กเล่นเนี่ยไม่มีเกมไหนเลยที่พึ่งดวงงูตกบันไดคุณจะชนะเพราะอะไรทอยเต๋าได้เกมเศรษฐีเหมือนกันทอยเต๋าไม่ไปตกโรงแรมบ้านคนอื่นเขาช่องคนอื่นเขาแต่บอร์ดเกมที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ทุกเกมเนี่ย 90 ถึง 100% จะชนะหรือแพ้อยู่ที่การคิดจะไม่มีการมาเริ่มทอยเต๋าจะเริ่มจากการว่าโอเค player นึงเนี่ยมีสิทธิ์ทำอะไรได้เท่าไหร่เนี่ยทุกอย่างอยู่ในกฎของบอร์ดเกมแล้วมันมีเกมอย่างเงี้ยเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆหลายๆร้อยที่เรียกว่าเป็นเกมที่เชิงกลยุทธ์เชิงความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเกมนี้ทั่วโลกตอนนี้นิยมมากเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มนิยมแต่ว่าจะถูกจำกัดอยู่ใน area แถวๆมหาวิทยาลัยนะแต่จริงๆเนี่ยมันควรจะเผยแพร่ให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยได้เล่น ตอนนี้ฮะทางผมก็เลยเอางานตรงนี้มาคัดเลือกเฉพาะเกมที่เหมาะกับผู้สูงอายุบอร์ดเกมเนี่ยมันดีไซน์อยู่บน gamification เป็นทฤษฎีชุดหนึ่งที่เรียกว่า gamification คือ gamification คือทฤษฎีว่าทำยังไงที่จะออกแบบเกมเนี่ยให้คนติด แต่ว่าบอร์ดเกมที่สำหรับผู้สูงอายุที่เราสนใจเนี่ยจะเป็นการที่จะต้องสอดคล้องกับทางด้านของทฤษฎีเรื่องของผู้สูงอายุด้วยว่าทำอย่างไรให้เขาเล่นอยู่ในเวลาติดอยู่ในแค่ในเวลาที่เหมาะสมกับวัยของเขา แต่ของผู้สูงอายุเราก็จะมีการทำการวิจัยอยู่ว่าทฤษฎี gamification เนี่ยมันที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุคือชุดไหนยังไงบ้าง แล้วก็ที่สอดคล้องกับทางด้าน physical กับ mental ของเขาด้วย แล้วก็จะต้องไปโยงถึงทฤษฎีของแรงจูงใจว่าจะทำยังไงเนี่ยเขาดึงเข้ามา ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอผลวิจัยอยู่